แล้ว ยังมีดินเหนียวติดมืออยู่แสดงว่า ดินเหนียวเกินไป ถ้าดินเหนียวเกินไปปัญหาของเขาก็คือน้ำมันจะไม่ซึมผ่านปิดเลยพี่ชาย น้ำมันจะไม่ซึมผ่านอย่างถ้าเราแช่ไว้เงี้ยแช่ไว้ข้ามคืน น้ำมันจะไม่ซึมผ่านเวลาที่เราเหยียบเนี่ยจะเหยียบไม่ลงเลย ถ้าให้ดีคือให้มันเป็นแบบดินเหนียวปนทรายหน่อยนะครับมันจะดีถ้าเนี่ยอย่างเราแช่ไว้เนี่ยอันนี้ผมแช่ตอนเช้าถ้าเราเหยียบเท้าเราลงไปถึงพื้น ก็แสดงว่าดินเรามันอิ่มน้ำแล้วก็สามารถเหยียบต่อได้ ถ้าเราเหยียบแล้วเท้ายังไม่ถึงพื้น อย่าเพิ่งเหยียบเพราะว่ายิ่งเหยียบมันจะยิ่งแน่นไปเรื่อยๆยิ่งแน่นแล้วจะทำให้เราขุดขึ้นมายาก ต้องรอให้มัน อิ่มน้ำก่อน อันเนี้ยอย่างเนี้ยแสดงว่าได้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 ละ แล้วก็ส่วนผสมของก้อนอิฐก็จะมีดินน้ำแล้วก็เส้นใยสามอย่างเส้นใยวันนี้เราก็จะใช้เป็นแกลบแทนเส้นใย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าดินที่เราเหยียบเนี่ย ขนาดไหนถึงจะพอดี อย่างที่ครูโจนบอกว่าให้เอารอยเท้าเป็นตัวชี้วัด บางครั้งถ้าเราเหยียบลงไปอย่างนี้ แล้วยกขึ้นมา มันเป็นรูเลยดินไม่ขยับเลยแสดงว่าดินเราเหนียวเกินไป ถ้าดินเหนียวเกินไปเนี่ยให้เติมน้ำลงไป หรือถ้าเรายกขึ้นมาแล้วมันปิดปุ๊บ ปิดเร็วแสดงว่าเหลว เหลวเกินไป วิธีการแก้ก็คือใช้แกลบหรือเติมดินเพื่อให้มันพอดี อ่าอันที่มันพอดีก็คือเรายกขึ้นมาแล้วมันก็ค่อยปิดค่อยๆปิดเข้าอันนั้นพอดีแล้วก็ตักขึ้นมาใส่พิมพ์ ส่วนพิมพ์ที่เราใช้วันนี้ผมใช้เป็น แบบเหล็กแต่ก่อนมันจะมีแบบพิมพ์ไม้ พิมพ์ไม้ข้อเสียของพิมพ์ไม้ถ้ามันหน้ามันไม่เรียบคือ เราเลือกเรายกประมาณสักห้าหกครั้งเนี่ย เราต้องเอาพิมพ์ไปจุ่มน้ำอีก คือมัน ดินมันจะเริ่มติดพิมพ์แต่ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันจะดีหน่อยคือมันลื่นเรายกได้เรื่อยๆ แต่ข้อเสียของเขาคือมันหนักและมันต้องซื้อ อันนี้ก็ใช้เหล็กหนึ่งเส้นประมาณสามร้อยกว่าบาทเหล็กอ่าสี่คูณสอง ก็หนึ่งเส้นก็ได้มาหกช่องโดยที่ไม่ได้ทิ้งเหล็กเลย ก็ประมาณนี้ครับ ขนาดของบล็อกก็ สี่ สี่คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้สี่นิ้ว แปดคือจากนี้ถึงนี้แปดนิ้ว สิบหก สี่แปดสิบหกนิ้วนะครับ ในการทำก้อน อย่างที่ครูโจนบอกว่าขนาด ไม่จำเป็น เล็กกว่านี้ก็ก็ได้แต่ความหนาไม่ควรน้อยกว่าแปด เพราะว่าเวลาที่ แสงแดดที่มันส่องผ่านผนังเนี่ยถ้าผนังน้อยกว่าแปดนิ้วความร้อนอาจจะเข้าไปในตัวบ้านเร็วขึ้นสมมติอ่าแดด อย่างบ้านผมเนี่ยที่อยู่เนี่ยแดดแดดเริ่มส่องประมาณสัก เก้าโมงสิบโมงแดดร้อนมันจะเริ่มเข้าสักห้าโมงเย็น ความร้อนจะมีในตัวบ้านละเราก็เลือกที่ เปิดประตูหน้าต่างออกเพราะว่าประมาณสักช่วงประมาณหกโมงเย็นอากาศข้างนอกจะเริ่มเย็น แล้วก็เปิดหน้าต่างเปิดประตูออกเพื่อให้อากาศเย็นเข้าไปไล่อากาศร้อนเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะ ลอยตัวขึ้นสูงกว่า มาครับใครที่อยากทดลองเห็นบอกมีคนตั้งยี่สิบห้าคน มาลองผมจะให้มาลองทดลองเหยียบดูว่าจะได้รู้ว่าดินที่มันพอดีเป็นแบบแบบไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ครูโจนบอกใครที่เท้าเป็นแผล อย่ากลัวว่ามาเหยียบดินแล้วมันจะทำให้เป็นเชื้อโรคเป็นแผลติดเชื้อ ซึ่งอันเนี้ยพวกผมก็ได้ลองทดลองในด้วยตัวกับพวกผมเอง ซึ่งมันไม่เป็นมันจะทำให้แผลเราหายเร็วขึ้นดินมันจะ ช่วยสมานแผล มาลองดูครับมาลองเหยียบได้ขั้นตอนแรกคือเราเหยียบก่อนเหยียบดินให้เป็นขี้เลน เหยียบดินให้มันแตกตัวก่อนครับ ครับกำลังดีครับ อ่าขนาดบ่อไม่จำเป็นครับขึ้นอยู่กับแรงเราว่าถ้าทำคนเดียวก็อ่าไม่ใหญ่มากอาจจะประมาณนี้ครับ ทำหลายคนก็ขยายออกไปเรื่อยๆหรือทำได้หลายบ่อ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับแรงของเรา อันนี้แค่ตอนเช้าครับ ใช่ ใช่ ใช่คือสมมุติว่าถ้าเราแค่แล้วเราเราเหยียบเท้าเราอยู่ประมาณเนี้ยแสดงว่าดินมันยังไม่อิ่มน้ำ เราต้องรอให้แบบเราเหยียบลงเนี้ยเท้าเราถึงพื้นแสดงว่ามันอิ่มน้ำเราก็ย่ำ ใช่ไม่งั้นถ้าเราย่ำถ้าดินไม่อิ่มน้ำมันจะทำให้มันแน่นไปไปเรื่อยๆเราก็เหนื่อย แล้วแต่เราเลยครับยังไงก็ได้อ่าเราต้องต้องลองทำคือซึ่งความง่ายของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปบางคนถนัดเดิน เท้าเหยียบ แล้วก็เอารอยเท้าเป็นตัวชี้วัดว่า ควรข้นประมาณไหน
เอาลงเลยนะครับ
เอาลงเลยครับเอาลงเลยอ่าครับเหยียบไปแล้วก็ทีนี้ก็เหยียบ
โทษนะครับโทษนะครับ
เหยียบให้ไม่เห็นสีแกบนะครับเหยียบให้แกบจมเลย อ่าเอาลงสักครึ่งหนึ่งก่อนครับเอาลงสักครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันจะย่ำยาก เอามือด้วย อย่างบางคนมามาถามว่าก้อนดินซื้อขายกันก้อนกี่บาทอะไรเงี้ย ซึ่งในทั่วไปเนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณก้อนละสิบสามถึงสิบห้าบาท ซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับคน คนซื้อที่จริงเราทำมาทำง่ายง่ายง่ายมากนะครับ เกียร์ไปครับเกียร์ไป เดี๋ยวเราจะ ไปอย่างอื่นละ ไม่เป็นไรครับ พอเวลาที่เราไปฉาบแล้วก็เอาดินปิด การทำบ้านดินเนี่ย การดินฉาบดินเชื่อมดินก่อ ทุกอย่างใช้ดินหมดเลยใช้เป็นดิน แตกต่างกันแค่ความเหลวกับความความเหนียวแค่นั้นเอง โอเคถ้าใครไม่สงสัยแล้วก็เดี๋ยวเอาแบบ คือเวลาแมลงเข้ามาตอม มามาตอมหลอดไฟตอมอะไรแล้วเนี่ย มันก็จะ ใช้เข้าหาผนัง ถ้าเราไม่มีคานคอดินตัวเนี้ยอยู่มันก็จะใช้เข้ากับอิฐดินเราพอมันใช้เข้าไปตายแล้วทีเนี้ยมดตามเข้าไป มดตามไปทีนี้ไปทำรังทำอะไร สนุกใหญ่เลยทีเนี้ย เราควรจะมี อ่าพื้นที่เหลือ ให้มันไม่ติดกับ พื้นนะครับเนี่ยควรจะเป็นแบบประมาณนี้ เวลาที่เราถูบ้านทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนคานข้างนอก คานข้างนอกคือฝั่งฝั่งเนี้ยเราควรที่จะขัดมัน ขัดมันเพื่อให้มันลื่นเวลาที่ปลวก มันจะขึ้นไปในตัวบ้านเนี่ย พอมันมาเจอที่ลื่นๆมันก็จะ ก่อขึ้นมายากหรืออีกอย่างนึงก็ใช้เป็นกระเบื้องก็ได้ครับกระเบื้องที่มันลื่นๆหรือบางคนเนี่ยทำถ้าใครมีตังค์หน่อยก็ทำสูงประมาณสักสามสิบเซนก็สบายใจ คือเนี่ยผมยังสำหรับผมผมยังคิดว่ามันต่ำอยู่ เพราะว่าเราเทพื้นเทอะไรแล้วมันก็เหลือแค่ประมาณสักสี่นิ้ว เรื่องคานคอดินแล้วก็มาดูวิธีการก่อวิธีการที่เราทำก้อนเดี๋ยวยกมาเลยครับยกมาฝั่งนี้เลย ในการทำบ้านดินตอนที่เราก่อเนี่ยควรจะมีทีมงาน ไม่ไม่ควรเกินอ่าประมาณ สามถึงห้า คน ไม่ควรเยอะกว่านั้น เพราะว่าถ้าเยอะกว่านั้นงานเราจะเริ่มช้า
อ้าว
ไม่รู้จะทำอะไรดีใช่
ชุลมุน
คือถ้าสามคนก็คนหนึ่งเป็นคนเท คนหนึ่งเป็นคนลูบคนหนึ่งเป็นคนวาง ดินที่เราเอามาก่อเป็นดินเชื่อมเนี่ย ความเหลวให้มันเหลวกว่านี้นิดนึงเพราะว่าถ้าดิน มันเหนียวหรือข้นจนเกินไปเวลาที่เราวางก้อนดินลงไปทับเนี่ย มันจะทำให้ดินเชื่อมเราเนี่ย อ่า
มีอากาศ
แบะยังไม่พอ อ่ะเดี๋ยวมาดู อ่ะสมมติมีคนแรกคนแรกก็เท เทไปเงี้ย เทไป คนที่สองก็ตามมาก็ลูบตามมาอย่างนี้เลย วิธีการลูบก็คือลูบให้มันเป็นสัน เป็นรูปสามเหลี่ยมครับ อ่าให้ได้ประมาณหนึ่งส่วนสามของคาน หนึ่งส่วนสามของคานเดี๋ยวประมาณนี้ ให้ได้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ดินเชื่อมเนี่ยไม่ควรที่จะใส่ เยอะเกินไปถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยเวลาที่เราก่อขึ้นสูงๆมันอาจจะ ทำให้มันไหวได้ เนี่ยถ้าสมมุติว่าดินเชื่อมเหนียวอ่ะเดี๋ยวลองเอาก้อนมาครับระวัง พลิกดูหน่อยนะครับกลัวมีแมงป่องเพราะว่าผมไม่ได้รื้อนานละ อ่ะ วิธีการวางก็จะวางเนี้ยถ้าสมมุติว่าดินเชื่อมเนี่ยดินดินเชื่อมคือดินเนี้ยเหนียวเกินเกินไป เวลาที่อ่าก่อก้อนที่สามที่สี่ขึ้นมาเนี่ย
มันจะไม่แนบ
อ่ามันมันจะเริ่มไหลแต่ถ้าเราวางแค่ก้อนเดียวมันก็จะอยู่อยู่แต่ถ้าเราก่อขึ้นสูง ก้อนแรกมันก็จะเริ่มไหลเริ่มเอียงบางครั้งก่อ สักถึงสิบเอ็ดโมง เล็งดูเลยโอ้โหตรงสวยมากไปกินข้าวเที่ยงกลับมาบ่าย
เย็น
เอียงเลยทีเนี้ย
แล้วทำไงครับ
อ่าวิธีการแก้ถ้าเราไม่ขี้เกียจก็รื้อครับหรือถ้าเรา ทำใจได้ก็ไม่เป็นไรคือก็ก่อต่อแล้วก็ก่อให้มันขยับเข้ามาให้ได้ center มันใช่
อ้าวแล้วการรับน้ำหนักจะมีปัญหาไหมคะ
อ่าขอให้มันไม่เอียงเยอะจนเกินไปถ้ามันเอียงเอียงมากจนเกินไปเนี่ยคือยังไงก็ต้องเอาออก คืออย่าให้มันหลุดจากอ่า จุด center มันครับคือให้มันมันอาจจะเหลื่อมมานิดนึงก็ไม่เป็นไรแล้วก็ เวลาที่เราก่อก่อคือก่อไปทีละแถวสมมุติบ้านเรา สี่คูณหกก็ก่อไปให้มันได้สี่คูณหกแล้วก็มาเล็งมานั่งเล็งก้อนไหนออกตบเข้าตบเข้าแล้วก็พอได้แล้วก็ก่อแถวที่สองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือต้องเล็งทุกแถว แล้วก็ข้อควรระวังเวลาที่ก่อขึ้นมาสูงละ เราจะไม่เอื้อมก่อถ้าเอื้อมเนี่ย มันจะทำให้ผนังมันเอียงได้เราควรที่จะอยู่ อยู่สูงกว่าเราจะอาจจะใช้ถังหรือนั่งร้านขึ้นไปคือควรจะก่อ โดยที่เรามองเห็นทั้งสองฝั่ง แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือ วิธีการเล็ง อย่าเล็งทั้งสองฝั่งบางคน เล็งทั้งนอกเล็งทั้งในคือขนาดก้อนอิฐเรามันไม่เท่ากัน บางครั้งมันมีเล็กมีใหญ่ถ้าเล็งทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะลำบากให้เลือกเอาด้านใดด้านด้านหนึ่ง คือเราจะเล็งนอกก็เอาข้างนอกให้มันตรงข้างในมัน มันบุกเข้าไหลออกช่างมัน ถ้าเราเล็งทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะทำให้ลำบาก ครับมาเอาก้อนต่อ แล้วก็จะทำอย่างเงี้ยครับ ง่ายมาก แล้วก็วางครึ่งหนึ่งก่อนอ่า แล้วก็เอาเต็มก้อนมาครับทีเนี้ย
อ๋อ
อ่าวิธีการวางเราจะเอาหัวมันเนี่ยครับช้อน
อ๋อ
เพื่อมาให้มันมาเติมเต็มในจุดนี้ ก็เทคนิคเดียวกันกับการก่ออิฐถ้าใครที่เป็นช่างปูนก็จะมาดูแล้ว
ไปเลย
หันหลังเลย แค่นี้เอง มันง่ายมากครับ
ดูกันปลูกผัก
แล้วก็ตรงมุม
อ๋อ
เราก็จะวางให้มันทับกัน
สนใจเรื่องเกษตรนะคะ
คืออิฐก้อนบนต้องทับสองก้อนล่างเสมอ
อืมความความจริง มัน มันก็เคยทำอะไร
เวลาที่มันรับน้ำหนักมันมันก็จะจะดึงกัน
การก่อสร้างอะไร ก็ทำทำมาทั้งหมดเลยแหละ
อิฐก้อนนี้สิบโลจะถ่ายไปนี่ห้า ห้ากิโล
ใช่ผมสนใจเรื่องเรื่องการปลูกมากกว่านะครับ
ฝั่งนี้ห้ากิโลมันก็จะถ่ายลงไปเรื่อยๆถ่ายลงฐานไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วบ้านดินมันถึงไม่จำเป็นต้องมีเสา
อ๋อ
อย่างบ้านหลังนี้ก็ไม่มีเสา
เรื่องการทำทำปุ๋ยทำอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอก
ครับ
ถ้าบ้าน
ทำดินปลูกทำปุ๋ยพวกนี้
ผนังเนี่ย ถ้ายาวเกินสี่เมตร ควรจะมีติ่งให้กับมัน ติ่งก็คือจุดนี้ครับ เป็นเหมือน เสาหรือเป็นมุม มุมของผนังดิน ถ้าสมมุติว่าผนังดินยาวเกินสี่เมตรเนี่ย มันจะมีความไหว เราก็เหมือนกับเป็นการไปสร้างมุมให้กับมัน ติ่งตัวเนี้ยอยู่ข้างนอกก็ได้ หรืออยู่ข้างในก็ได้ ไม่จำเป็นต้องยาวขนาดนี้ อาจจะ แค่ประมาณนี้
ตาย
อ่า
ที่
อาจจะแค่ยืดออกมาประมาณนี้ ส่วนนี้คือเป็นมุมเป็นมุมของเสาอ่าแค่นี้ก็พอละขอให้มันมีมุมเหมือนกับถ้ามันยาวเกินมันจะไหว
อืม
ทุกถ้าเราสมมุติว่าบ้านหกเมตรเราก็อาจจะวางไว้ตรงกลางก็ได้ตรงสามเมตร